AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบว่าว้าวมากๆมาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับผม
เป็นเรื่องของ CEO หนุ่มคนหนึ่งที่เขาสร้างตัวเป็นมหาเศรษฐีพันล้านได้ตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือ อันนี้ต้องกระซิบเลย เขาลาออกจาก MIT
โอ้โห มหาวิทยาลัยระดับโลกเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอันดับท็อปเลย เพื่อมาสร้างบริษัทที่กำลังแบบว่าเขย่าวงการ AI อยู่ตอนนี้เลยค่ะ ชื่อ Scale AI
ฟังไม่ผิดเลยครับ อายุแค่ 28 เอง เกิดปี 1997 แต่ว่าบริษัทที่สร้างเนี่ย ตอนนี้มูลค่าสูงถึง 1.38 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
หมื่นล้าน ตีเป็นเงินไทยนี่เท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ราวๆ5 แสนล้านบาทครับ
500,000 ล้าน โอ้โห สุดยอดมาก
ครับ
แล้วก็เคยเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในโลกด้วยนะ ที่สร้างตัวเองจนรวยระดับนี้ได้
โห ฟังแล้วแบบอยากย้อนเวลาไปเกิดใหม่เลยครับ จะได้รีบไปศึกษา AI ตั้งแต่เด็กๆเลย
ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้ง Forbes Lifestyle Magazine The Business of Business มี New York Times ด้วย แล้วก็ข้อมูลจาก Scale AI เองโดยตรงเลยค่ะ
ครับ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันว่าเบื้องหลังความสำเร็จของ Alexandr Wang คนนี้เนี่ย แล้วก็บริษัท Scale AI ของเขาเนี่ย เขาทำอะไรกันแน่
ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้น
ใช่ครับ แล้วมีบทบาทอะไรในโลก AI ที่กำลัง โอ้โห บูมสุดๆ ขนาดนี้
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มที่ตัวเขาก่อนเลยไหมคะ ประวัติ Alexandr Wang เนี่ย
ได้เลยครับ คือพื้นเพเขาก็น่าสนใจนะ เป็นลูกหลานชาวจีนอพยพ
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วก็โตมาในครอบครัวนักฟิสิกส์ ที่ทำงานใน Los Alamos National Laboratory ที่นิวเม็กซิโก
Los Alamos นี่ที่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์สมัยสงครามโลกหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ที่นั่นเลย ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะมีความคิดแบบก้าวล้ำมาก
คือมีแววเก่งมาตั้งแต่เด็กเลยว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ครับ ชนะแข่งระดับประเทศมาเยอะมาก ทั้งคณิต ฟิสิกส์ คอมพิวเตอร์
แล้วพอเข้า MIT มหาลัยท็อปด้าน tech เลยนะ
ครับ เข้าได้แป๊บเดียว อายุแค่ 19 ปี
19
ตัดสินใจ drop เรียน
โอ้โห กล้ามาก
ครับ แล้วก็ไปเข้าโครงการ Y Combinator ที่ปั้นสตาร์ทอัพระดับโลกเลย แล้วก็ก่อตั้ง Scale AI ในปี 2016 ครับ
โห แล้วไม่ใช่แค่เก่งธุรกิจอย่างเดียวนะคะ เหมือนว่าเขาเป็นคนใจบุญด้วย บริจาคเงินเยอะมาก สนับสนุนการศึกษา STEM งานวิจัย AI
อืม อือฮึครับ ครับ ส่งเสริมความหลากหลายในวงการ tech ด้วย
ค่ะ ทีนี้ แล้ว Scale AI เนี่ยเขาทำอะไรกันแน่คะ
ครับคำถามสำคัญเลย พูดง่ายๆนะครับ Scale AI เนี่ย เหมือนเป็นโรงงานเตรียมข้อมูลให้ AI
โรงงานเตรียมข้อมูล
ครับ หรือบางคนอาจจะเปรียบเทียบว่าเป็นช่างประปาข้อมูลก็ได้ คือช่วยให้บริษัทอื่นๆ เนี่ย เอาข้อมูลดิบที่มันอาจจะยัง ยุ่งยุ่งๆอยู่เนี่ย มาทำให้มันสะอาด พร้อมใช้สำหรับฝึก AI แล้วก็ Machine Learning
อ๋อ นึกภาพตามนะคะ เหมือน AI เป็นเด็กน้อย ต้องเรียนรู้จากข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าข้อมูลไม่ดีไม่ชัดเจน AI ก็จะเรียนรู้แบบเพี้ยนๆไป
ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่ Scale AI ทำก็คือการติดป้ายข้อมูลหรือ Data Annotation
เช่น บอกว่ารูปนี้คือรถยนต์ คนเดินทาง ป้ายจราจรอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ แบบนั้นเลย แล้วก็รวมถึงการจัดการข้อมูล Data Management ให้มันเป็นระบบระเบียบด้วย
มีสร้างข้อมูลสังเคราะห์ Synthetic Data ด้วยนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก
ครับ อันนี้ล้ำไปอีก คือสร้างข้อมูลจำลองขึ้นมา เพื่อช่วยฝึก AI ในสถานการณ์ที่อาจจะหาข้อมูลจริงได้ยาก หรือข้อมูลมันไม่พอ
เหมือนสร้างสถานการณ์จำลองให้ AI เรียนรู้
ประมาณนั้นเลยครับ คุณวังเขาเคยพูดไว้คมมากนะ บอกว่า Data is the new code
ข้อมูลคือโค้ดรูปแบบใหม่
ใช่ครับสำหรับโลก AI เพราะข้อมูลคุณภาพสูงเนี่ยแหละ คือหัวใจเลยที่ทำให้ AI มันเก่งขึ้น
Scale AI ก็เลยเข้ามาแก้ปัญหาคอขวดตรงนี้ ทำให้บริษัทอื่นพัฒนา AI ได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น
ถูกต้องครับ
แล้วลูกค้าเขาล่ะคะ เห็นว่ามีแต่รายใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
โอ้โห ลูกค้านี่ไม่ธรรมดาเลยครับ ตั้งแต่บริษัทเทคแถวหน้าเลย OpenAI ที่ทำ ChatGPT
ค่ะ Meta ที่มี Facebook Instagram
Microsoft ก็มาแล้วก็พวกบริษัทรถยนต์ไร้คนขับอย่าง GM Cruise Toyota ก็มี
แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ หน่วยงานรัฐบาลสหรัฐก็เป็นลูกค้าด้วยเหรอคะ กระทรวงกลาโหม
ใช่ครับ US Department of Defense เลย อันนี้แสดงว่างานของ Scale AI มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจแล้วนะ
ค่ะ มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่แบบเปลี่ยนโลกเลย ทั้งรถยนต์ที่เราอาจจะได้ใช้ในอนาคต
ครับ ไปจนถึงเรื่องความมั่นคงของประเทศเลยทีเดียว
ล่าสุดเหมือนมีข่าวใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับ Meta
ใช่ครับ ข่าวจาก New York Times บอกว่า Meta กำลังตั้งห้อง lab AI ใหม่เลยนะ เพื่อจะพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Super Intelligence
Super Intelligence AI ที่ฉลาดกว่ามนุษย์ไปอีกเหรอคะ
ใช่ครับ คือเป้าหมายเขาเหนือกว่า AGI หรือ Artificial General Intelligence ที่หลาย ๆ บริษัทพยายามทำกันอยู่ AGI คือ AI ที่มีความสามารถทางปัญญาเท่ามนุษย์
แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับ Scale AI ล่ะคะ
เกี่ยวมากครับ เพราะว่ามีข่าวว่า Meta เนี่ย ทาบทามคุณ Alexandr Wang ให้ไปร่วมทีมพัฒนา Super Intelligence นี่แหละ
โห จริงเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีการเจรจาที่จะลงทุนใน Scale AI ด้วยนะ เป็นเม็ดเงินมหาศาลเลย หลายพันล้านดอลลาร์
โอ้โห นี่แสดงว่า Scale AI กับตัวคุณวางเองนี่ เนื้อหอมมาก ๆ ในวงการ AI ตอนนี้
ใช่ครับ คือถึงแม้จะมีคู่แข่งอยู่บ้างนะ แต่ Scale AI ก็ยังโดดเด่นมากเรื่องคุณภาพ เรื่องความสามารถในการจัดการข้อมูลเยอะๆ แล้วก็บริการที่ครบวงจร
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้คืออะไรคะ
ผมว่าคือการมองเห็นปัญหาที่เป็นคอขวดสำคัญของอุตสาหกรรม อย่างเรื่องข้อมูลสำหรับ AI เนี่ย
ค่ะ แล้วก็สร้าง solution ที่มันแก้ได้ตรงจุดจริง
ใช่ครับ มันสร้างมูลค่ามหาศาลได้เลยนะ จากบริษัทที่เริ่มจากพนักงานแค่ 3 คนเองในปี 2016
ๆ กลายเป็นบริษัทยูนิคอร์นมูลค่า 5 แสนล้านบาท
ครับผม
แล้วก็เป็นการตอกย้ำเลยนะคะว่าในยุค AI เนี่ย ข้อมูลคุณภาพสูง คือสินทรัพย์ที่แบบมีค่าที่สุดอย่างหนึ่งเลย
เรื่องวิสัยทัศน์ที่มองเห็นปัญหาสำคัญก่อนใคร ความกล้าที่จะลงมือทำอย่างการดรอปเรียนจาก MIT
ค่ะ แล้วก็การโฟกัสแก้ปัญหาพื้นฐานที่มันสำคัญมาก ๆ ให้กับอุตสาหกรรม
ใช่ครับ แก้ปัญหาให้ถูกจุด
โลก AI นี่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริง ๆ นะคะ แล้วเราจะสร้างธุรกิจจากตรงนี้ได้ยังไงบ้าง ก็น่าคิดเหมือนกันค่ะ
ครับคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดนะครับ คือในขณะที่ AI มันต้องการข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะพัฒนาไปสู่ระดับที่ซับซ้อนขึ้นอย่าง Super Intelligence ที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลพรมแดนใหม่ Frontier Data ที่จะมาป้อนให้ AI พวกนี้เนี่ย มันจะมาจากไหน
การให้คนมานั่งติดป้ายข้อมูลแบบเดิม ๆ จะยังพออยู่ไหมคะ
นั่นน่ะสิครับ หรือว่าในอนาคตเนี่ย AI มันจะต้องเรียนรู้ที่จะสร้างแล้วก็กลั่นกรองข้อมูลให้ตัวเอง
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ติดตามเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้ได้ใหม่ทุกวัน7โมงเช้านะคะ ที่นี่ที่เดิมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AI. Podcast. Worldwide.